เดี๋ยวเรามาดูคนขิงฟลอเรนติโนนี่นะ ชื่อนี้นะ ข้าคือเจ้าแห่งการรำกระบี่กระบอง <laughs> อันนี้มันไม่ใช่กระบี่กระบอง มันเป็นดาบไง
ยินดีต้อนรับสู่
มาดูว่าฟลอเรนเขาจะเหมือน
ROV
เล่นเก่งเหมือนที่พูดหรือเปล่านะฮะ นี่โกโจดีดนำไปละดีด เดินดีด <laughs> แวบ แวบแวบแวบดูดิ เอ้ยแต่ถ้ามันใส่ skin มันตัวเล็กกว่าคิกซี่อีกนะ โกโจเนี่ย ต้นไม้ไม่กลัวอะไรนะตบฮะ อุ้ยต้นไม้เจอต้นไม้ว่ะ ป๊าบปาดไปนิดนึง แต่ถ้าเอาจินน่ามานี่น่าจะ work กว่านะ ต้นไม้ <laughs> skin เดียวกันเลยนะ ไม่ใช่ skin ไหมมัน remodel มาเป็นแบบนี้ป่ะ หรือ skin มัน อ้าว อ้าว ไป โอ้โห อีนี้จะไปแล้วนะ
ป้อมเลน Dark ของเรา
ทำไมมันห้าวจังวะ ห้าวจัด เออ ถ่ายเขาป้อมไป เออ เออ ตาย เจอเอ็กคิวไป เออ ไป รูนเวล60เหมือนไม่แรงอ่ะ เดี๋ยว ขอไปเวลาไปทำรูนแป๊บนึง <laughs> แม่นั้นมันตัวนั่นเปล่าอ่ะแฮ่แฮ่แฮ่ แฮ่นาตาย่าไม่กลับอีก มันน่าจะขึ้นบนแน่เลย ระวังนาตาย่าไปสมทบนะ กลับบ้านแล้วมั้ง แอบ หรือมันแอบรอดัก
ศัตรูเลนกลางหายไปแล้ว
อ๋อ มันกลับบ้าน
ถอย
ปึ๊บฟับฟับฟับ เออมูลาตาย อ๋อสตันนานเกิน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เออทำไมไอ้นั่นมันไหลวะ ไหลจนเราจะตายอยู่แล้วอ่ะ กลับก่อนดีกว่า โอ้โห ต้นไม้กับปะทะต้นไม้ ไม่เห็นฟอเรนเลยอ่ะ ไม่รับอ่ะ ฟอเรนล้ำมาบอกนะ ปึ๊บฟับฟึบนี่
ควรมีชีวิต
เราต้องเก็บนาตาย่าให้ได้นะ คิวแรก ปึ๊บฟับ นี่กลัวไม่เห็นนะแวบมา <laughs> กลางนะ กลัวไม่เห็นกล้องนะ นี่แน่แน่จริง เก่าจริงต้องเก็บนาตายาให้ได้อะ ชุดหนึ่งคอมโบชุดเดียวเก็บนาตายาให้ได้ ปึ๊บฟับฟึบฟึบฟึบ <laughs> จะโดนป้อมเก็บก่อนนะ มูหลาดนี่ก็เกินไปนะ มาหลอดนี่ก็โถยเกินรอจะเสียบ เดินกลับบ้านเลยค่ะไม่ปลอดภัย ปั๊บทีโดนมูหลาดปัด ก็เลยไม่ใช่มหาเทพรำสังหาร ต้องสกิน <laughs> ม่วงโลตัน โจโกโจโกนะ โกโจต้องแบบเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอา มาดิ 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 ไม่ตายหรอเวลรูนเวลนี่แบบโอ้โหเกินไป ไม่ตายเหรอนึกว่ามันตายแล้วนี่เมื่อกี้ปาดไปเต็มเต็ม
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ
โอ้ยมูหลาดมาอีกแล้ว เบื่อมากเลยมูหลาดนี่ ออกบ้านไม่ได้แล้วอ่ะ โดนไอ้นี่นันตยาดัก
Ultimate. An enemy has been defeated. Shut down.
อยู่ไหนอะ
An enemy has been defeated.
เราไปไหนละเราเฝ้าประ เฮ้ยเก็บเลย สวยนี่โกโจเก็บนาตาย่าได้นะฮะเดี๋ยวเราเก็บป้อมกลางเลย ไป ยาวๆยาวๆเรียบร้อยเราจะไปไฟละพร้อมไฟเก็บป้อมนี้ได้ละ พร้อมไฟหรือพร้อมตายไม่รู้นะฮะไป ลุยกัน
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ ชอบจังเลย
เก็บป้อมเรานักเก็บป้อมได้1 assist <laughs> ทั้งเกม6 นาทีได้1 assist นะ
แน่จริงก็จับให้ได้
นาตาย่านาตาย่า
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
เฮ้ยถอยได้ไหม
อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
Shut down.
โอ้อันติไม่พอเฮ้ยอันติได้แล้วโอ้ยสวย กลับละ ไม่ไหว
มานาเหลือ
7 นาที1 คิวกับ2 แอซิด มูลาดในแรงถึงไม่แบนหายฮะถึงไม่แบน หายไม่ยาวนานจะเจอ เดี๋ยวมาดู นี่ลำตึงๆลำใส่คีบไปฟึบฟับฟึบฟึบฟึบโอ้โห โดนมูลาด <laughs> จะโดนมูลาด
ค่าชีวิตไม่ควรมีชีวิตอยู่
โดนมูลาดต่อยนะ ปาดไป เราเป็นแนวสมทบ แนวลาดแนวลาดมาแล้วแนวลาด แนวลาดมาแล้วอุ้ยมาหลอดเต็ม
Double kill.
สวย
An enemy has been defeated. Double kill.
ชึดชึด มาละ ใครจะเล่นด้วยรบกวนแจ้งชื่อในแชท stream นะแล้วรอกดเล็กห้องให้ทันนะ ตาเป็นตาเด้อ <laughs> เฮ้ยอย่างเกรียน
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
ลำหน่อยดิลำใส่คลิปให้ดูหน่อยลำคิวนาตายาให้ดูหน่อย โอ้โห มัวแต่คุยเรียบร้อยไปดิพากันตาย ดูศพ <laughs> ดูสภาพดู มัวแต่เล่นกัน พากันตายยับเลย
Shut down. Double kill.
เรียบร้อยสวย ไอ้มูลาด
Triple kill.
อิกราซิลโปรดให้พลังแก่พวกเราด้วย
โดนลาวิวคุมกำเนิดเลย
Aced. Legendary.
วาเลนบอกเก่งเก่งแค่แบบลำใส่คีปลำใส่คนไม่เก่งเท่าไหร่
An ally has been defeated.
ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ถอย
เอาดาร์กรอดาร์กได้ปะล่ะ
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิตไม่ควรมีชีวิตอยู่
ตีไป <coughs> ไหนๆก็มาละตีเลย
An ally has been defeated.
ตีไปเลย ตีไปเลยโฮ้ยเพื่อน
ถอย
รู้สึกได้ถึงพลังที่กำลังเข้ามาในตัวฉัน
โอ้เพื่อน เพื่อน
Has been defeated.
ถอย
โหเพื่อนไม่ถอย โอ้ไปเลย ไปลำสี่สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะ
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ
อยู่ตัวเดียวลำสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้โหเดี๋ยว
ถอย
โดนสตันอะ ปาดไม่โดน
เรียก
กลับบ้านดีกว่าไม่ไหวแล้วเนี่ย
มาแล้ว
กลับกันนะเดี๋ยวมาใหม่ วาร์ปไปตอนนี้เลยได้ไหม วาร์ปไปหน้าป้อมเลยได้ปะเดินไม่ทันน่าจะป้อมแตกแล้วนะ ป้อมใหญ่ละโอ้โหติด <laughs> นี่ขนาดเขาขยายแม่น้ำให้แล้วนะ ยังเดินติดอยู่
Legendary!
ไปเลยกดไปกดไป มันตีคูดาวอะ
Legendary! Enemy onslaught!
โจมตีบ้านศัตรู
Has destroyed a tower.
สวย
An ally has been defeated.
เลย พร้อมเลย
Shut down.
<laughs> กว่าจะได้
Triple kill!
ถ้าเดินมันกวนเดียวโกโจ โทรศัพท์ค้างมันมัวเต้นไง นี่โกโจได้เอ็ม โกโจได้เอ็มไปนะตอนนี้